ดื่มน้ำก่อนก็ยิ่งดียิ่งดีใช้ small talk ฟังนะฮะยังไงก็เจอกันอีกสองทุ่มหา small talk มาฟังคนไหนสุขภาพไม่ดีนะครับ small talk มันจะไปล้างสมองให้ล้างหลุมดำในสมองให้มันจะเบาหัวเบาตัวหายใจโล่ง และจะมีความแข็งแรงเกิดขึ้นเองนะครับเตรียมพร้อมสองทุ่มนะคนตอนนี้คนที่มี small talk ฟังก็ฟังไปตาม เอาละถามความรู้สึกเลยครับใครก็ตามที่พอจะรู้ว่า ได้รับเป็นความรู้สึกแล้วให้ความสำคัญด้านความรู้สึกมากนะครับท่าน ใครก็ตามที่รู้สึกว่ามันดีกดหนึ่ง ไม่รู้สึกอะไรเลยกดศูนย์